สวัสดีครับ วันนี้เราจะเดินทางออกจากนครโฮจิมินห์ไปยังจังหวัด Lam Dong ตามเราไปหาความลับของกาแฟเวียดนามได้เลยครับ
Cây này thì bao nhiêu năm này tuổi? เนี่ยต้นนี้อายุก็คงประมาณ 7-8 ปีนะเนี่ย ให้เรียกว่าให้ผลิตผลค่อนข้างจะดก งาม นะ เด็กมันจะไม่ขาดกาแฟ
ตอนนี้เราก็อยู่บนเส้นทางที่มุ่งหน้าไปยังเมืองดารัตนะครับ เส้นทางก็ไต่ระดับไปเรื่อยๆ ไม่ได้ลาดชันมาก ไร่กาแฟที่เรากำลังจะไปชม อยู่ก่อนถึงเมืองดารัต 80 กิโลเมตร เราใกล้มาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เกษตรที่ราบสูง จากระดับน้ำทะเล 900 ถึง 1,000 เมตร ชิรีคอฟฟี่ครับ เขาทำกาแฟตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปถึงปลายน้ำ เข้าไปชมร้านกาแฟของเขาก่อนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยเข้าไป ดูไร่กัน ด้านหน้านี้ก็จะเป็นร้านกาแฟครับ ก็เขาก็ใช้เครื่องกาแฟแบบสมัยใหม่แล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนครับ ข้างบนก็จะมีมุมหนังสือหรือห้องสมุดเล็กๆด้วย มองลงไปข้างล่างจะเห็นห้องคั่วกาแฟ และก็ห้องแพ็คกาแฟที่บดแล้ว
มีห้องสมุด ไว้ให้เด็กๆเวลามา
ขั้นตอนการผลิตกาแฟจากต้นน้ำกลางน้ำไปถึงปลายน้ำ
อ๋อ ไม่ใช่ขอโทษ ที่ไร่กาแฟใช่ไหม งอกขึ้นเริ่มออกดอกแล้วก็ออก
เจ้าของกิจการเป็นผู้ที่เลื่อมใสในพุทธศาสนามากได้ทำห้องวิปัสสนาไว้สำหรับพนักงานด้วย
เออ cái cô bên kia vẫn còn nhặt lựa. อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับ โกดังส่วนชื่อบริษัทชื่อฟูดวาน
Những cái lỗi gọi là đen vỡ đá này đi,
เมล็ดที่มัน
mình chỉ lấy những cái hạt sạch nhất thôi.
ไม่ สมบูรณ์นะ
Rồi đâu đó thì
แล้วมันอาจจะมีอะไรปนมา
thành phẩm ở đây à?
ก็เป็นเหลือ เขาบางทีเขาจะมาจากนอก แล้วนี่มันเมล็ดมันก็จะ
Nó mướt hơn, nó mướt hơn.
อืม โรบัสต้า
ถึงเวลาได้ชิมกาแฟกันแล้วครับ มาดูซิว่ารสชาติกาแฟของเขาเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูไร่กาแฟกันครับ
เออ ก็เหมือนนั้นเนี่ย ก็จะเก็บ ยอดเก็บยอด
Đứng ở đây chụp ảnh là có lấy cái góc.
เรากำลังจะไปพื้นที่ปลูกกาแฟที่โด่งดังแห่งหนึ่งของเวียดนาม ขอชมไร่ชาระหว่างทางก่อน
จะลงไปไหมไม่เป็นไร ใช่ใช่ สวยๆมองเห็นเป็น หมดถึงอันนี้
Theo tiêu chuẩn hữu cơ.
อันนี้ก็คือไร่กาแฟตัวอย่างของบริษัทที่ปลูกโดยไม่ใช้สารเคมี
Trái kiểu nó sẽ lớn lớn dần luôn.
อันนี้เขากำลังเป็น ขึ้นออกมาเป็นตูมๆเล็กๆอ่ะ เนี่ยต้นนี้อายุก็คงประมาณ7-6 ปีนะเนี่ย ให้เรียกว่าให้ผลิตผลค่อนข้างจะดก งาม มากเลยนี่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  เห็นยังเห็นยัง ดกมากเลย โอ้โหนี่ถ้ามันสุกแดงก็คงจะสวยนะเรามาตอนนี้มันยังไม่ถึงฤดูกาลที่แก่ เออ แอบโผล่ออกมาด้วย ซิลี này đẹp nhỉ.
ดูวิวสองข้างทางสิครับสวยงามมาก
สองดึง ตรงเนี้ย mình phơi cà phê tuyệt vời thế nhỉ.
Ở đây là cái chỗ sơ chế và phơi.
ตรงนี้นี่เป็นโรงงานแล้วที่เขาแปรรูปเมล็ดกาแฟ เป็นกระบวนการที่จะ
Đang đường đi bộ rồi.
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ลานตากกาแฟ บริษัทนี้เขาก็รวบรวมกาแฟจากชาวไร่ด้วยนะครับ เปลือกกาแฟกองเป็นพะเนินเลย นอกจากไร่ชากาแฟแล้วที่นี่ก็ยังมีไร่ผลไม้
Xe mi á, em nói cái xe tưới á.
นี่คือชาอาติโชครับ ถ้ามาที่นี่แล้วก็ต้องลองละ สั่งอาติโชกเย็นนะครับ ก็จะได้มาเป็นชุดแบบนี้ มีน้ำแข็ง1แก้ว น้ำตาล แล้วก็ชาร้อน1ถ้วยนะครับ เราก็เอามาชงเอง บีบมะนาวลงไปก็เหมือนชาเย็นมะนาว ปิดฉากทริปนี้ด้วยเมนูกลางวันง่ายๆแต่อร่อยมาก อย่าลืม
ใบเตย
กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ
มี ไอตัวน้ำราดเขาเนี่ยอร่อยดีนะรสชาติกำลังพอดีนะ